สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีพิจิกทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในรอบของเดือนเมษายนปี หกสี่ ค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ เรามาดูความหมายของไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ ไพ่ใบที่หนึ่ง เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน หยิบได้เป็นไพ่อัศวิน ถือเหรียญนะคะ เกี่ยวกับด้านการเงินและหลักทรัพย์นะคะ ช่วงนี้ชาวราศีพิจิกนะ รู้สึกว่าจะตั้งใจทำงานนะคะ หาเงินอย่างเดียว และก็เป็นคนที่มีไอเดียไม่รู้จบสิ้นนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้พบปะพูดคุยสังสรรค์กับผู้คนเยอะหน่อย อ่า นะคะ อ่า เขาเรียกว่ามีอารมณ์ที่สนุกสนานครื้นเครงนะคะ บางท่านช่วงนี้ อ่า ก็ได้สร้างมิตรภาพกับหลายๆคน เป็นคนที่คบคนง่ายนะคะ ก็เลยมีคนเข้ามาพูดคุยด้วยเยอะ แต่มีข้อเสียก็คืออาจจะเบื่อง่าย เป็นคนที่ทำอะไรได้ไม่ค่อยนานนะคะ บางท่านนะที่ทำงานเกี่ยวกับงานประสานงานหรืออาจจะเป็นคนกลางที่มีค่าคอมมิชชั่น ช่วงนี้จะถือว่าดีนะคะ อ่า เขาเรียกว่าเงินที่ได้มาจากงานก็รู้สึกว่าเริ่มเป็นกอบเป็นกำนะคะ ใบที่สอง เหตุการณ์รอบๆตัว ใบที่สามนะคะ เป็นสิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวัง สองใบนี้จะพยากรณ์พร้อมกันนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ดาบปัญหาและอุปสรรคในช่วงนี้นะคะ สำหรับชาวราศีพิจิก ช่วงนี้ต้องเคลื่อนไหวด้วยความระมัดระวัง ถ้าทำสิ่งใดไม่ถูกต้อง ไม่สมเหตุสมผลนะคะ ควรหยุดและก็เอาตัวเองออกมาจากจุดที่อันตราย อ่า นะคะ เคลื่อนไหวอย่างระมัดระวัง พิจารณารอบคอบระวังนะคะ ท่านที่อาจจะมีเกี่ยวกับคดีหรือว่าทำอะไรเทาๆแบบนี้นะคะ หรือช่วงนี้มีภาวะที่เครียดและกุ้มใจ เหมือนมันมีบางสิ่งบางอย่างอะรุมเร้าเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ต้องกังวลและไม่ต้องคิดมากนะคะ มันจะทำให้สุขภาพของท่านย่ำแย่ และจะรู้สึก รู้สึกว่าวิตกกังวลเยอะ ระวังจะเป็นการปวดหัวหรือว่าไมเกรนทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีทางออกอยู่เสมอนะคะ ใบที่สี่นะคะ พื้นฐานที่ส่งเสริมดวงนะ หยิบได้เป็นไพ่เดอะซัน ถือว่าดีนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี ต่อให้คุณเจอปัญหาและอุปสรรคมากมายต่างๆนานานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ บางท่านนะคะอาจจะมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากบุตรหรือบริวารจากเด็กนะคะ คนที่อยู่ใต้อำนาจ คนที่อายุน้อยกว่าบางท่านมีเกณฑ์เป็นคุณแม่มือใหม่ได้บุตรอภิชาตินะคะ หรือบางท่านมีเกณฑ์ได้ลูกแฝดด้วย การงานหรือปัญหาต่างๆ ต่อให้เจออุปสรรคต่างๆนะคะ มันก็จะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างแหละ หรือคนเข้ามาคอยช่วยเหลือและ support คุณนะคะ มันจะทำให้เหตุการณ์เลวร้ายผ่านไปได้ ช่วงนี้อาจจะมีเหตุการณ์แปลกๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ใบที่ห้า ฐานส่งเสริมหรือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือ หยิบได้เป็นไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ ไพ่เกี่ยวกับด้านการงานและการเรียนนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ต้องเพิ่มความพยายามและอดทนเพิ่มไปอีก สองหรือสามเท่านะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ มันจะมีการต่อสู้การแข่งขันอยู่ตลอดเวลา มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องวิตกกังวลแต่อย่างใดนะคะ ความสำเร็จมันก็จะมาพร้อมกับความเหนื่อยนะคะ เส้นทางของเราไม่ได้โรยด้วยกลีบนะคะ บางท่านนะ ถ้ามีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงงาน หรือเขาเรียกว่ามีงานด้านการสอนนะคะ ก็จะทำให้ถูกโฉลกอยู่การงานนะ จะประสบความสำเร็จ ท่านที่หางานว่างงานรออีกสักนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แข่งขันนะคะ อย่างที่บอกต้องเพิ่มความพยายามและอดทนค่ะ ไพ่ใบที่หกนะคะ เป็นเหตุการณ์ในอนาคต หยิบได้เป็นไพ่เมจิกเชียนนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่มีวิชาความรู้นะคะ มีสิ่งที่พิเศษอยู่ในตัวของคุณ ต่อให้คุณตกงานอาภัพลำบากแค่ไหนคุณก็ไม่อดตาย คุณจะมีอาชีพที่สามารถนำเอามาสร้างรายได้นะคะ หรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์รับจ็อบรับงานเพิ่ม หรืออาจจะมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนอาชีพนะ เรียนมาอย่างหนึ่ง ได้ทำงานอีกอย่างหนึ่งนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ท่านต้องเก็บตัวเพิ่มความรู้ให้กับตัวเอง นะคะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะ ต่อให้ลำบากตกงานอะไรไม่ไม่ได้เดือดร้อนนะ คุณก็มีวิชาที่สามารถเอาตัวรอดได้นะคะ ใบที่เจ็ดตัวปัญหาสิ่งที่เราสงสัย ใบที่แปดสิ่งที่ช่วยส่งเสริมภายนอกจากคนรอบข้าง จะพยากรณ์พร้อมกันนะคะ เกี่ยวกับด้านความรักอารมณ์ครอบครัว ช่วงนี้ความรักนะคะ อารมณ์ครอบครัวของท่าน ถ้าเป็นความรักที่แบบเสน่หานะคะ ยังอยู่ในช่วงอารมณ์ที่ขุ่นมัวไม่ชัดเจน มีเข้ามาหลายคนไม่รู้จะเลือกใครนะคะ ยังสับสนยังมีความลังเลอยู่ แต่ในด้านของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังมีคนใจดีนะคะ คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุน เรียกว่าไม่ตกอับนะคะ มีคนใจดีหรือผู้ใหญ่คนนี้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเกี่ยวกับด้านศาสนานะคะ มีความสนใจในด้านศาสนาอยู่ดีนะคะ อาจจะชวนท่าน ไปทำบุญหรือทำกิจกรรม ทำให้จิตใจของท่านสงบสุขมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีคนที่ธรรมะธรรมโมเข้ามานะ เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ เราอาจจะทำตามคำแนะนำของเขาก็ทำให้จิตใจและ ร่างกายสุขภาพของเราดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้ค่ะ ใบที่เก้า ความคิดภายในใจนะคะ เป็นอัศวินถือดาบนะคะ เกี่ยวกับปัญหาและอุปสรรคที่มีอยู่ณตอนนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกคะช่วงนี้นะ อย่าใช้อารมณ์ อย่าวู่วาม อย่ากล้าบ้าดีเดือดเยอะจนเกินไปนะคะ ขอให้คุณ ขอให้คุณนะคะ สงบสติอารมณ์ ใจเย็นๆ นิ่งๆ เย็นได้เย็นไว้นะคะ เพราะว่าบางทีนะ คู่แข่งหรือคู่ต่อสู้ของคุณน่ะ เขาอาจจะ ยั่วยุทำให้คุณโมโห มันอาจจะเกิดความรุนแรงได้ มันจะส่งผลเสียนะคะ ทั้งด้านการงานการเรียนหรือธุรกิจของคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ คิดให้รอบคอบก่อนลงมือทำนะคะ ใบที่สิบ บทสรุปของเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ หยิบได้เป็นไพ่เก้าเหรียญด้านการเงินและหลักทรัพย์ ช่วงนี้ถ้าไม่มีคนมาขอความช่วยเหลือ คุณเองอาจจะมีเกณฑ์นะคะ อาจจะได้ไปกู้เงินหรือมีเกณฑ์ต้องใช้เงินนะ แต่ส่วนมากนะคะ ถ้าท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเงินแล้ว ก็ถือว่าไม่ได้ขัดสนนะคะ ถ้ามีคนมาขอความช่วยเหลือ ถ้าคุณมีคุณก็จะให้อะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น รู้สึกว่าสงสารคนอื่นนะ ทั้งที่ตัวเองก็อาจจะไม่มีเยอะ แต่ถ้าคุณมีเงินในกระเป๋า นอกจากจะช่วยเหลือคนอื่นนะคะ คุณก็ยังจ่ายเงินหรือใช้เงินโดยไม่ค่อยคิด เหมือนกับว่าอยากได้อะไรก็ซื้อเลย โดยไม่ได้คำนึงว่าสิ่งนั้นมันจำเป็นไหมนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะเศรษฐกิจแบบนี้ การจับจ่ายใช้สอยเรื่องการเงินนะคะ ขอให้ท่านระมัดระวังด้วยนะคะ ค่ะ ก็จะสรุปนะคะ ดวงชะตาของ ชาวราศีพิจิกในเดือนเมษายนนะคะ ด้านการงานช่วงนี้นะคะ ท่านที่มีเกณฑ์นะคะ ที่จะไปสอบไปอะไรต่างๆนะ ก็เพิ่มความพยายามเข้าไปอีกเยอะๆนะคะ ความสำเร็จมันจะอยู่ไม่ไกลนะคะ มีเกณฑ์นะ มีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีในทุกๆด้านนะคะ ต่อให้ท่านตกงานท่านก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ สามารถเอาวิชาความรู้ที่อยู่ในตัวเองอะมาพัฒนาและเสริมสร้าง เกี่ยวกับเป็นสร้างรายได้ให้ท่านได้นะคะ หรือบางท่านมีเกณฑ์รับงานรับจ็อบเพิ่มเข้ามาอีกนะคะ ช่วงนี้ด้านการงานหรือการเรียนเป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวความรู้ แต่นะคะด้านการงานสิ่งใดไม่ดีสิ่งใดไม่ควรก็อย่าทำนะคะ และอย่าใช้ความรุนแรง อย่าใช้อารมณ์ตัดสินใจนะคะ ด้านการเงินช่วงนี้การเงินก็ไม่ได้ถือว่าขัดสนอะไรมากนัก อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ ช่วงนี้อาจจะต้องออกสังคมบ่อยพบปะผู้คนมากมายนะคะ ให้ระมัดระวังการจับจ่ายใช้สอยของตัวเองนะ ด้านความรักนะคะ ช่วงนี้ยังสับสนนะ และกังวลมันมีความขุ่นมัวความไม่ชัดเจนนะคะ แต่ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์อยู่ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะคะ แล้วก็ด้านสุขภาพช่วงนี้อย่าคิดอย่าเครียดนะคะ สิ่งใดที่มันทำให้เราทุกข์ใจลองปรึกษาเข้าหาผู้ใหญ่ดูนะคะ ปรึกษาคนอื่นๆนะ อะไรที่มันเป็นสีเทาๆ อะไรที่มันไม่ถูกต้องดูแล้วถ้ามันไม่ดีควรถอยออกมาจากตรงนั้นนะคะ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้มีเคราะห์ไม่ได้มีอะไรนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับชาวราศีพิจิกในเดือนเมษายนนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีโชคมีลาภนะคะ โชคดีในทุกๆด้านนะคะ สวัสดีค่ะ